เข้าทั้งห้าศูนย์ทั้งเจ็ดเจ็ดนะคะเดี๋ยวฉบาเอาตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเราเด้อนะคะเดี๋ยวฉบาบ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมไว้ เดี๋ยวหาก่อนคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าฉบาถ่ายทำคลิปปูหาเกาซีแล้วกับนี่ล่ะ นะคะเพิ่งถ่ายทำไปอยู่นี่ทั้งหมดนะคะจะเป็นสำนักที่เข้าหมดเลยเนาะอ่า เป็นสำนักที่เข้าหมดเลย เดี๋ยวก็รอนะคะรอหลายๆ หวยซองหวยหยังเนาะรอค่ะ เดี๋ยวเลขดับเดี๋ยวให้ปูส่งมาให้ฉบาจังสิลงให้เลขดับแต่ว่างวดที่แล้วน่ะดับไม่อยู่เด้นะคะของปูแต่ว่า งวดที่แล้วของปูมีเจ็ดเจ็ดแต่ปูดับเจ็ดเจ็ดแต่ฉบาสิบอกให้ฟังบางคนสิบ่เข้าใจ นะคะ เป็นหยังของปูคือมีเจ็ดเจ็ดนะคะแล้วเลขดับปูคือมีเจ็ดนะคะทำไมมีเจ็ดเจ็ด นะคะ คือฉบาบอกค่ะล่ะถ้ามันดับชนเด่นเราต้องเลือกเด่นอย่าไปเลือกดับ งวดที่แล้วเลขดับของปูเนาะ เลขดับของปูดับนี่เจ็ดเจ็ดนะคะเป็นดับไปกลับบนล่างนะคะอ่ะดับไม่อยู่จริงนะคะงวดที่แล้วนะนะคะแต่ว่า ของปูกับเขาเจ็ดเจ็ดคือกันนะคะเลขบนเป็นยังในเมื่อดับเจ็ดเจ็ดแล้วคือมีเจ็ดเจ็ดคือใจฉบาบอกแหละ มันดับชนเด่นเราต้องเลือกเด่นค่ะอย่าไปเลือกดับนะคะมันดับชนเด่นงวดที่แล้วปูก็เลยลงให้เจ็ดเจ็ดนะคะแล้วรอบนี้เรามาดูนะคะเดี๋ยวรอเบิงอ่าปูปล่อยชุดล่างมาก่อนเดี๋ยวรอเบิงว่าเลขดับปูสิมีมีตัวใดที่ดับชนเด่นบ่นะคะถ้าดับชนเด่นเราสามารถซื้อได้นะคะเราสามารถซื้อได้หรือว่าอยู่ในนี้มันดับชนเด่นของ เอฟ ซี ก็ซื้อได้เฮาบ่ว่ากันเนาะคุณพ่อคุณแม่ นะคะเลขดับก็คือกันล่ะบ่บ่ต่างกันดอกเลขดับกับเลขเด่นมีทั้งเข้าทั้งหลุด อ่ะ เอาอันนี้มันบนเนาะฉบับต้องหาชุดล่างตัว ฉบับก็ลืมเด้อสิปล่อยล่างแต่ว่า บนปูบ้านทรงมาให้นะคะปูทรงมาตาราง เปิดหัวข้อล่าง แต่ว่าเอาเลขบนมาโชว์โอ้นะคะฉบานี่ก็เป็นไปหลายแล้วเด้เนาะหาลังเทีย อ่ะขอโทษขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่บางครั้ง สมองมันกระตื้อแหมมันเฮ็ดหลายอย่างหั้นนะจักฉบาสิเฮ็ดหยังแหน่ เพราะว่าสงสัยสมองบ่แล่นบ่มื้อนี้บ่ทันละกินข้าวอยู่ บ่ายโมงแล้วแต่ว่าฉบาว่าถ่ายคลิปนี้แล้วฉบาสิไปต้มมาม่าอยู่ หิว <laughs> เริ่มหิวแล้วว่าบอกคุณแม่นะคะเมื่อเช้าฉบาไปแล่นงานกลับมาแล้วก็นี่ล่ะกลับมาฮอดห้องกลับมา อันซักผ้าซักแพรเนาะค่ะเนาะล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็ มาถ่ายทำคลิปให้อ่ะ เข้าทีเนาะค่ะเลขวิ่งอ่าเข้าไปที่ศูนย์เนาะ เลขสี่คู่นึงเนาะค่ะหมานอยู่เด้เนาะอ่ะผู้ใดตาม พี่เข้าตัวพี่เนาะ เลขสี่คู่สี่หาง น่าติดตามอยู่นะคะเลขดับนี่คู่เดียวนี่ดับอัศจรรย์นี่คู่นี้คู่เดียวถือว่าดับผ่านดับจริง อ่าแนวทางเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ฉบับเปิดไลน์กันแป๊บนึง มื้อนี้มีหวยลาวนำผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเขาได้เด้อค่ะเด้อตามที่ฉบับขึ้นให้หน้าจอละ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใครที่อยากช่วยค่าสมุดปากกานะคะเซียนเพิ่นหรือว่าหวยซองก็ตามเบอร์พร้อมเพจที่ชิบาขึ้นให้หน้าจอเด้อทุกคนเด้อซอยกันไปผู้ใดมีโชคมีหมานก็ได้ให้ค่าสินน้ำใจเพิ่นเนาะค่าเพิ่นเอามาหวยซองหวยหยังนะคะ ซอยกันไปผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละร้อยสองร้อยแล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นดอกเพิ่นก็ บ่ได้เรียกร้องเอานะคะมันอยู่ที่ อ่าบอกง่ายๆเฮาโศกเฮาหมานแล้วน้ำเพิ่นอยู่ที่น้ำใจเฮานั่นล่ะคำว่าน้ำใจเนาะ ปู่ซุ่มเงียบ อันนี้เป็นล่างนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนางวดนี้สัญจร แต่ว่าผู้เพิ่นคำนวณเพิ่นบ่หวั่นใจในสัญจรเด้ค่ะแต่ละแต่ละสำนัก นะคะแต่ว่าสัญจรยามใดฉบาบ่ค่อยมักซื้อปานใดเด้ส่วนโตฉบานะ ถามว่าสัญจรนี่เลขหลุดหลุดหลายบ่บ่ค่อยหลุดเด้ค่ะสัญจรเซียนเพิ่นสิถูกหลาย ถ้าสัญจรเลขสิเข้าหลายสัญจรรอบใดนี่ทางช่องฉบานี่เลขเข้าหลายหลายคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าฉบาแห่งแห่งเป็นคนที่บ่มักซื้อยามสัญจรยามหวยสัญจรสิบ่มักซื้อ หนึ่งมีนาล่างนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง ได้หนึ่งกับสองแต่ว่ารอบนี้มามาหวยปล่อยไปแล้วของปูหาเก้าสี่กับบ่ชนกันเด้ อ่าจับคู่นี่ชนอ่าจับคู่ชนอยู่ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งมาบ่ชนกัน แต่ว่างวดที่แล้วเลขวิ่งปูหาเก้าสี่กับปูสูงเงียบกับบ่ชนกัน เดี๋ยวจะบาสิเอาให้เบิ่งว่าตัวใดที่มันคือกัน จับคู่สี่คู่เหมือนเดิมค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่งแปดสอง อันนี้เป็นตัวกันเด้อ ตัวกันคือ สองเก้าค่ะ เลขที่ไม่มาด้วยกันบนล่างนะคะ คู่นี่แหละคู่ที่แบบเก่งสุดๆแล้ว อ่า ไม่มาด้วยกัน ตัวนี้ไม่มาบนล่างเลยเด้อคู่นี้นะ อย่าสื่อกระซัง นะคะบ่มาโหลดนะคะ ตัวนี้ อ่าก็คือ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ เมื่อนี้วันที่ ลงวันที่ วันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ด อ่า โตโตเด่นของปูเด้อ เดี๋ยวจะแบบปิดเมจิกก่อนมันอยากเบิดไว้อยู่เด้อนี่ เบิดไว้ไว้เนาะ แทงตั้ง ยี่สิบห้าบาทบ่ได้นี่ค่ะ แทงเดียวนี่ ยี่สิบห้าบาท ใส่บ่เกินสามมือก็เบิดแล้วนี่ นะคะ อ่า เลขวิ่งนะคะ เด่นไปที่สอง นะคะ ตัวนี้ตัว เด่น ตัวนี้ตัวรอง อ่ะเดี๋ยวทุกคนแคปหน้าจอของปูซุมเงียบไว้ก่อนค่ะ ชุดชุดบน อ่า ชุดล่างค่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวชบาสิ เอาของปูหาเก้าซีให้เบิ่งนำว่ามันชนกันตัวใดเนาะ อ่า โอเค แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใบเก่าใบใหม่ อันนี้ใบเก่า อ่ะ ใบเก่า เข้าไปตกกลับแต่กับเขาแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณพ่อแม่ เดี๋ยวฉบาเอาของปูหาเกาซีที่ปล่อยไปแล้ว ชุดล้างมาให้เบิง แต่ว่านะคะ มันจะต้องมีสำนักใดหลุดสำนักใดเข้า แต่ว่าเลขของซ่องหาหมื่นล่างนะมาสามกับสี่ บัตรเลขของปูสูงเงียบจับคู่ออกมาแล้วบ่มีติดสามติดสี่เลยนะคะ แล้วก็ของปูห้าเก้าสี่ ของปูแต่ว่าของปูหาเก้าสี่มีติดสาม นะคะโอเคเนาะแคปแล้วเนาะอันนี้ของปูหาเก้าสี่นี่เพิ่นชนกันกับของปูซุมเงียบอยู่ค่ะไปที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองแต่ว่าตัวกันของปูหาเก้าสี่มีเจ็ดสามกับหกสามนะคะเลขบ่ชนกันเด้อรอบนี้นะคะที่ที่ปล่อยมานี่สามสำนักเห็นบ่อันนี้เป็นของซ่องหาหมื่นล่างมาสามกับสี่แต่ว่าของปูหาเก้าสี่นี่มีติดสามอยู่นะคะแต่ของปูซุ่มเงียบไม่มีติดสามกับติดสี่เลยนะคะมันต้องมีสำนักใดสำนักหนึ่งหลุดละอยู่นี่นะคะในสามสำนักที่ฉบาปล่อยไปแล้วเนาะ ต้องมีนะคะนี่พิจารณาเบิ่งแต่ว่าก็มีตัวชนกันคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองที่จับคู่ออกมานะคะตัวที่ชนกัน นะคะพิจารณาดูเด้อนะคะเอาคลิปนี้นะคะจะปาขอลาไปก่อนขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านช่องเฮาโชคดีโชคหมานร่ำรวยงวดสิมาผู้ใดถือนะคะก็ให้ถืออีกนะคะผู้ใดถือหน่อยก็ให้ถือหลายบัดผู้ใดถือหลายก็แห้งให้ถือหลายก็เก่าเนาะผู้ใดซอยค่าสมุดปากกาเซียนเพิ่นค่าซ่องค่าหยังก็ให้มีโชคยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะเราได้รับแล้วเราก็ คือนำใจให้เพิ่นนำเด้อค่ะทุกคนค่ะซอยๆกันไป นะคะอ่ะ สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ